กุ๊กกุ๊กกุ๊กไอ้ตามาห้วยนั่นลูก ย่านมันตัวแม่ย่านนั่นต่ออ้าว โอ้ยไกลๆกัน ได้นะได้ตอนมาน้อยตาจนนั่นหมด รุ่นนี้ไงผู้ใดสิได้ขายได้เงินผู้ใดลงหน้าผู้ใดพี่น้องไงเนาะ
แต่ตัวนี้แต่ตัวนั่นนะแม่
ว่าเฮา
แต่แต่แม่แต่ตัวนี้แต่แต่ตัวนั่นได้
เดือนห้าเดือนหกผู้ใด สิใหญ่เติบ เฮ้ย
แต่
นี่น่ะไก่กินข้าว
แต่ตัวนั่น แต่ตัวนี้อ่ะ
เอ้าตอดกันก่อนนะเน่เน่
แต่ แต่ตัวนี้อ่ะมันเล็กมาหน่อยเอาอะไร
ไก่ตัวนะเออแม่นไก่ตัวนั้นน่ะชอบตอดมาน้อยน่ะเนาะ
เออแต่ตัวนี้ต่อสู้กัน
ตอดหมู ตัวนี้ลูกไก่เม็ดอ่อนมันตอดมาน้อยเพิ่นเพิ่นให้พี่น้อง
อืม
พี่น้องเลย ตื่นนอนมาแล้วเกายงยักงเย็กอยู่บัดนี้จักเป็นพิสังอันนี้ หมาน้อยนี่บ่
นุ่งครบ
ฮะ
นุ่งครบ
ยุงครบแม่นบ่ยุงครบนะ จักไอ้ตาเพิ่นเป็นพิสังพี่น้องเอ้ยน่ะ
ดูน้ำดูดูน้ำหลังกันเจ็บนุก
ตื่นนอนมาโดตุ่มเต็มเบิดเอ้า เปิดให้ป้าลูกมึงนี่พี่ น้ำลังน้ำยางพี่น่ะจักเป็นพิสังโอ้เบิ่งเบิ่งปั๊บเป็นกล้องลังก่อน นี่จักเป็นตุ่มพิสังเต็มหลังเต็มแข้งเต็มขาพี่น้องเอ้ยตื่นนอนมาเลยนะอ้า ตุ่มคือมือนี่นะอินตุ่มแง่มึงไงพุ่นน่ะ มึงหาอาบน้ำแล้วลูกไป อืมเบิ่ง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  พี่น้องเอ้ยเปิดคลิปออกมายามหนึ่งแรงมื้อนี้เนาะอยู่เฮือนของแม่น้องเตอร์เองกำลังสิพากันเมื่อเฮือนใหญ่ผู้ใดพี่น้องเอ้ยหลังจากหดผักหดหญ้าเนาะปิดประตูประต่างไว้เรียบร้อยแล้วก็สิ มื้อนี้ก็สิพูดแหละเมื่อนอนนำหลานน้อยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าพ่อเพิ่นขึ้นเหนือเนาะ เอาก่อนอื่นก็กราบทักทายสบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะสบายดีป้าลุงกันเบิดสุขุสุคนสบายดีแน่ลูก
สบายดี No.
เมืองงาม
Yes.
โด
No.
ย
Yes.
เป็นไข้อีกแล้วพี่น้องเลยเนาะหาไข้กินยาหาไข้แน่นอนผมหาไอ้ตาน่ะนอนเลยตื่นรถ
Yes. No. Yes.
มีแต่ ตุ่มเต็มแข้งเต็มขาอยู่น่ะเนาะจักตุ่มไปจ้ะ
No.
เป็นไอ
No.
เมื่อหาเกลือเป็ดเกลือไก่อยู่ทางเฮือนใหญ่พุ่นแหละแล้วก็สิเมื่ออันไปซื้อยาให้เพิ่นก่อนเนาะ
Yes. Pub. No. Yes. Pub.
ไปค่ะเอาปิดประตูประต่างไว้แล้วก็เมื่อ
No. Yes. Pub.
พื้นไฟน่ะคือสิบ่ได้ใต้ไว้ดอกพี่น้องเนาะแต่คนบ่ได้อยู่เฮาก็บ่ได้ใต้ไว้ถ้าเฮามานอนพี่เฮาก็ใต้ไว้อยู่เนาะมื้อนี้ก็สิเมื่อพุ่นแหละมานอนอยู่เฮือนใหญ่มื้อนี้
แม่ทางนุกแม่ แต่ชื่อสปะ
ไป ขึ้นไป
ใช่ไหม
เมื่อนอนเป็นหมู่หลานน้อยก่อนบัดนี้เนาะพอเพิ่นบ่อยู่พอเพิ่นขึ้นเหนือน้ำบ่อจันทร์พี่น้องเอ้ย ไป ไปเตอร์เมื่อไปลูกไปปุ่นไอเตอร์ก็นั่งอยู่สบายดีป้าลุงเนี่ย
แม่ ที่หนัง สวัสดีป้าลุงไปที่หนัง
โดยพุ่นอะตะเวนกะค่อยขับลงแรงนะพี่น้องออกกันน้องได้ดอก
ที่หนัง
อ่าให้เอาน้องก็บอกออกเนาะไปไปไป อึ๊บ ไปจันพี่น้องเมื่อก่อนเมื่อหาเกลือไก่เลยเมื่อหนึ่งเข่าเลยเนาะเบิ่งน้องก่อนนอนนะบ่น้องน้อย ปิดนะบ่ประตูนะลูก ปิดแล้วเนาะตูตั้งปิดเรียบร้อยแล้วไปเด้อป้าเอ้ยเมื่อกันเด้อ เมื่อนอนพุ่นได้หมดนี่ โดย มานอนพุ่นแล้วเมื่อนอนน้ำลานก่อนเปิดมันมีหมู มีอันนั้นเบิ่งจับมันมันลูก หน้าก็มีแต่สิวเต็มอยู่เนาะ ไขประตูกัน ไปจ้ะ มาเบิ่งพี่น้องเลย เพิ่นเฮ็ดหยังอยู่สองแม่ลูกเพิ่นเนาะ ปรับเป็นกล้องหลังก่อนเบิ่ง อืม เพื่อนเฮากะ คอยแต่แยะอยู่ทาง
อันนั้นก็ที่อยากได้ไหน
โอ้ย ไป ให้ตาย่างเองก่อนมานี่ออกมาเมื่อยเตียวเลย เอาไว้หนักไก่แซ่อยู่เลยมันถ่ายกินข้าวอยู่ โอ้ย ไก่ถ่ายกินข้าวได้นี่ห่าน ไอเป็นหวัดเป็นไอด้วยพี่น้องเอ้ยเนาะ ไข่หากะไข่แน่ตื่นนอนมาเลย ไข่แน่แล้วให้กินยาได้ผัดนอนเลยเมื่อกี้นี่ ไป เดี๋ยวจังไปซื้อยา ยาดีไอบัดนี้ ซื้อยาดีไอ มัน ไอกลางคืนแห้งไอลายโอ้โหไก่ถ่าจะแซ่อยู่ลูกเอ้ย มาไหมมาไหม ใช้น้องนะ สมอยอยู่ กุ๊ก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 ว้ายไก่มาแล้ว โอ้ตรงนี้จ้า ลูกน้อยเพิ่นหักกระบอกพี่น้องไอ้นอนได้หลายอยู่รุ่นนี้บัดนี้ รุ่นก่อนนั่นมันตัวใหญ่นั่นแมงเตอร์ขายหมดแล้วเนาะพอได้ซื้อนมให้ลูก อ่ารุ่นน้ำหลังนี่ใครแน่นี่นะมีแต่ตัวน้อยหางยามมันตายยามหนาวเนาะใครแน่สองสามมื้อเลยบ่หนาวปานใด เห็นมันไม่อะไรเนี่ยเพิ่นเพิ่นลูกมันน่ะเอิ้นมาเอิ้นมากุ๊ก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 เอาข้าวก่อนเด้อเอาข้าวมาก่อน ข้าวมาเกลือก่อน ถึงไหน แม่ลูกอ่อนไปทางใดเด้ อ้ายอูนอนยุ่นๆอยู่นี่ บ่โด นอนคนเดียวว่าแม่ไปใช้นี่ อ่าหลานน้อยก็นอนบิดอูยุ่นอยู่พี่น้องเอ้ยน่ะ นอนเลย เอ้ยนอนรับปะป้าลุงแล้วนี่บ่ป้าขึ้นมานอนเป็นหมู่แล้วมื้อนี้ไอ้ตาขึ้นมานอนเป็นหมู่เด้อลูกเด้อ ตาขึ้นมานอนเป็นหมู่แล้วเนาะย่านไห้กลางค่ำกลางคืน ฮะเอาเข้าไปเกลือใกล้ก็บ่น้องบ่ เอ้าเขาว่าอยู่อู้กลัวอยู่อยู่อยู่ผู้เดียวอันนี้มา
มาแล้วเหรอ
มาเลยฉันมาเกลือไก่ก่อน
เห็นมุมบ่เหมือน
ลงไปเอาข้าวไปเกลือไก่ก่อนพี่น้อง เกลือไก่ก่อน
ไปนึ่งเข่ามา
นึ่งข้าว โอ้ยแม่งขึ้นมาอยู่บ่อยู่ ข้าวให้พี่น้องให้แม่เพิ่น
เฮ็ดเนาะอะไรเฮ็ดได้
ห้าโมง
สบายดีเด้อ
โอ้ย สบายดีไปลูกปะใส่อันตาละมันเกลือไก่ก่อน
เออไปถึงมาว่าจะ
ขึ้นมาอยู่เขาว่าอยู่มานอนไอ้ไอ้มานอนเป็นหมู่ได้มันนี่ปะ
มานอนดีเด้อตาวะลงนอนอุ่นเทือนสองสามมื้อติ
ไปพออ่อนอุ่นไปอุ่นมาแหละ ไปนอนอุ่นเพื่อนพอ บ่ห่างเพื่อนเอาเอาเอิ้นมาลูกละโอ้ย บ่ลิ้นลูก เอาคุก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  คุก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 ไอ้มาเบิดละบ่ เอาห้ำไก่มีอยู่มันบ่ก่อยเพิ่นโค้ยข้าวสารให้ก่อน เอาคุกคุก คุกคุกคุกไอ้ตามาห้วยนั่นลูก ยันตัวแม่ยันนั่นต่ออ้าว โอ้ยไกลๆกัน คุกคุกเอ้ตัวนี้หากระโปรงว่านี่นี่นะ แม่นี่ ไข่ซ้อนกัน ได้สิบสิบสามโตเนาะ เนาะ เลย นี่ เชอนาไก่ตัวนั้นมิจะได้ตอดหมูได้นะได้ตอดมาน้อยตาจนนั่นหมด รุ่นนี้ไงผู้ใดสิได้ขายได้เงินผู้ใดลงหน้าผู้ใดพี่น้องเนาะ เฮา
แม่
เดือนห้าเดือนหกผู้ใด
ตัวนั่นได้
สิใหญ่เติบ เฮ้ย นี่น่ะไก่กินข้าว เอ้าตอดกันก่อนนะนี่นี่
แต่ตัวนี้อ่ะมันเล็กหมาหน่อย
ไก่ตัวนั้นเออแม่นไก่ตัวนั้นน่ะชอบตอดมาน้อยนะเนาะตอดหมู
ตัวนี้ต่อสู้กัน
ตัวนี้ลูกไก่เม็ดอ่อนมันตอดมาน้อยเพิ่นเพิ่นให้พี่น้อง
เยอะนะ
ต้มกินด้วยนะ เอ้ยน้าว่าต้มกินด้วยนะว่ะบ่มีผู้กะ เอ้ยต้มมันยังจ้ะ
ต้มกินด้วยด้วย
ต้มกินบ่เลิศ
ยี่ห้อน้ำเป็ดน้ำไก่
เออบ่ชอบน้ำเป็ดน้ำไก่ ไอ้ตาละให้ได้ เพิ่นให้มาอันไก่ตอดมาเพิ่นบ่ต้องสอนน้ำเป็ดน้ำไก่ต้มกินบ่เลิศเพิ่นน่ะ ให้แท้ดอก ว่ะ ฮะ ใช้นับเบิ่งเนาะหามาครบแล้วบ่ยังอยู่ได้นี่ยังจักแม่ไก่แม่อ่อนน่ะยังอยู่ ใช่ดอก เออ น่ะอันนั้นก็ยาวตัวยอดเดียวพอ อย่าดิ้นลูกนะอย่าดิ้นอย่าดิ้นทิ่มทิ่ม
มันช่วยหานาม
มันไข่ติดอะฮะ ใช้ไก่แม่ลูกอ่อนยังจะโตนี่เบิ่งนับเบิ่งไก่ก่อนยันมาบ่ครบพี่น้องเอ้ย เฮ้ย เบิ่งก่อน ครบอยู่บ่ลูกมันนี่สองสี่หกแปดสิบ สิบเอ็ดสิบสอง แม่ละสิบสองแม่ละสิบ แม่ละห้าแม่ละสี่พี่น้องเอ้ยเนาะบ่หลาย ลำ โตนี่ก็มีไอ้ต้าไอ้เตอร์ต้มกินไข่เพิ่น เลยบ่หลาย <laughs> บ่บ่หลาย ห้องยอดเดียวพู แม่เพิ่นไป นั่นเลย อ้าวเกลือได้แต่กินกินมานี่ อ้าวไปเบิ่งใช้แม่อ้อนเพิ่นหนึ่งข้าวดอกบ่ได้เลยล่ะ พอไอ้ป้าก็ยังไม่ได้เอาลูกส่งเราได้นะ ไปนั่งหนึ่งข้าวดอกบ่ เออเราหนึ่งข้าวแต่ว่าอยู่ข้าวเฮ็ดก็ได้เดี๋ยวสิมาเฮ็ดว่ะ อุ่นข้าวเย็นบ่ นี่อายทวนๆอยู่นี่ อายช่วยข้าวก่อนจ้ะพี่น้องเอ้ยเนาะ พี่น้องเอ้ยหลังจากเกลือไก่ช่วยข้าวได้เรียบร้อยเนาะ มันก็สิมาปิ้ง ปิ้งจิ้นพี่น้องเอ้ยปิ้งเนื้อเนาะ กินข้าวแลงให้กินก่อน หมักไว้เรียบร้อยเลย อึบ เชะมาหน่อยก็เบิ่งไงหน่อยตาให้ไก่ได้นี่ ไก่ตอดมาหน่อยเพิ่นให้ไก่ก็คือกิน เอ๊ะเบิ่ง เสื้อบ่ลงมาบ่เนาะ ลงมากินข้าวบ่ โอ้ยฮ้อนเด้ เชะ มากะเข้ามาเออ พอดีกินข้าวแรงด้วยเด้อพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ อ่าห้าโมงเกือบหกโมงแล้วเนาะค่ำเลย ทำไหนมือนี่ยังมือใหม่อีก ไก่ก็ยังที่เสียอยู่อิ่มบ่นี่ ยังตามมาในครัวอยู่ ไก่น้อยหากำลังสิบ่บ่นั่นน่ะลายอยู่ไก่น้อยพี่น้องเอ้ย มัน บ่ออกมาบางช่วงหนาวๆนี่นะตายจนเบิดเนาะ ตายลายเติบได้ตายไก่น้อยนี่กะ เลี้ยงไก่เลี้ยงกาพอได้ อ่า เปลี่ยนชื่อแลกเปลี่ยนขายชื่อนมให้ลูกแน่เนาะ บัตรบ่มีบัตรนั่นมีดอกกับ พอ อันนั่นอยู่พี่น้อง โอเคคัดไปอยู่เนาะ เด้อเด้อ เด้อบ่อิ่มบ่ โอ้ย บ่อิ่ม ไอ้ตาไปทางไหนได้เห็นบ่ไอ้นาง เออแม่บ่เห็นเจ้า เจ้ากินข้าวบ่ลูกน่ะ อ้าไปดักกินข้าวแม่เฮ็ดกินอยู่กะ ไปกินข้าวเลยไปกินข้าวกับหยัง เบิ่งไปชมก่อนพี่น้อง กินข้าวกับหยังลูกน่ะ กินข้าวกับใครอ๋อแม่ปิ้งชิ้นอยู่กะ อิ่มแล้ว โอ้ยเบิ่งอ่ะ ข้าวข้าวหุงนะ อ้าเพิ่นหิวข้าวแห้งพี่น้องเอ้ยมากินข้าวกับใคร
แม่
เฮ้ย
อยากกินน้ำ
ไปบีบเอาเด้อบอกกินน้ำเย็นเด้อล่ะเด้อ กินน้ำเย็นมันสิคันคอโอเคไปเอาไปเด้อไปไอ้แม่ไปพลิกไปปิ้งก่อนเดี๋ยวไพ่ใช่ไหม
ไปกินนม
หิงไก่ก็ยังบ่อิ่มห้องเซลอยู่นี่ โอ้ย นี่น่ะแม่นี่เดี๋ยวมันช้อนกันนะปั่นให้ได้เดี๋ยวชองโต๊ะนี่ แม่ละโตชองโต๊ะไก่กะ โอ้ยเนาะ เอาน้ำให้เพิ่นกินได้เด้อนางเอ้ยขอน้ำเย็นยาอิ่มแล้วพุ่นน่ะ ฮะข้าวหน่อยเดียวกินบ่เบิด เดี๋ยว ปิ้งแล้วเด้อโอ้ยไก่ตอดไปเด้อ ไว้ดีไก่กับผู้ ไก่ตอดไม่ปิ้งไปเลยไปจิ้นไปเลย หันไปเบิ่งไอ้ตาแป๊บเดียวไก่ตอดอัน ปิ้งไป เออ เออยังบ่ขึ้นมาแต่เฮือนป้าผู้ เฮ้ย มื้ออิ่มบ่นี่ยังเข้ามาอยู่ เอ้ยนะ ฮะไอ้กระตอกตอกมาเลยมายังนะ
หาอะไรครับ
เด้อขอบใจลูกมาพี่มานั่งพี่ปิ้งกันแม่ อ่าอิ่มเลยติลูกติ
เอาไม่ไม่
ไก่ตอดได้ลูกกิน มึงละอิ่มแล้วบ่กินข้าวดุ
กินเลยกินที่หมูดิ
จิ้นหมูใช้จิ้นย่อได้นี่
ที่หมู
เออชิ้นหมูก็ชิ้นหมูนี่ปิ้งอยู่เดี๋ยวจะหน่อยกันเนาะ
เฮ้ยกินที่หมู
ปิ้งก่อน
มันน่าได้มาก
โดย เดี๋ยวแม่ปิ้งแล้วนะแม่ไปซื้อยาก่อนเดี๋ยวมันสิค่ำ
ปิ้ว
ปิ้งไว้ก่อน
ได้อยู่
ไปแห้งแค่
ได้อยู่ปิ้ว เนื้อหายเลยนี่
พอยังหลบมันนั่นเลย เดี๋ยวไอเตอร์ยังบ่ขึ้นมาเนาะ ค่ำแล้วยังบ่ขึ้นมาอยู่ไอเตอร์นี่ เอ้ยไปสั่นพี่น้องเลยเนาะน้องเตอร์ก็จบคลิปก่อนเดี๋ยวปิ้งสิ้นปิ้งอันนี้มาให้ลูกก่อนเดี๋ยวสิไปซื้อหืดซื้อยามาให้ลูกอีกเนาะ ตาเป็น ไข้ เดี๋ยวไปซื้อยาดีไอเพิ่นไอกลางคืนมาน่ะไอไอ ไข้แน่แล้วบ่
ดาดาปิ้วดาดา
ไข้แน่ไข่เว้นนอนงอดอยู่ ว่าว่าไข้แน่ไอใช่เด้ กลางคืนบัดอากาศเย็นไอแห้งบัดกลางเว้นน่ะธรรมดาอยู่พออยู่อยู่พี่น้องเลย กลางคืนโดดมันเย็นเย็นอากาศมันสีเย็นน้ำหมอกตกมาแล้ว ไอครับ
ดาดาปิ้ว
น่าสบายดีป้าลุงก่อนจะดูไม่ใช่ได้
น้องตาหาลากันโล
โอ้ยเดี๋ยวไปซื้อยาก่อนจะดู
ตอนไป กับปิ้งหมูเรียบร้อยน้องตาหา โตไปผู้ลากัน
เด้ยเป็นไอเนาะไปจ้ะพี่น้องเลยเนาะคลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรเด้อเนาะขึ้นมานอนเป็นหมู่ร้านมื้อนี้เนาะ
ดาอยู่ปิ้ว
พอเพิ่นไปเวียก น้องเตอร์ก็ให้ดูให้กินแล้วจะไปซื้อหืดซื้อยาให้ทางลูกทางเต้าก่อนเนาะ เอาคลิปนี้ไปแล้วพอกันอีกคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อฝากเป็นกำลังใจให้แม่น้องเตอร์คือเก่าคือเดิมเนาะ มีหยังกะ คอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้พี่น้องเลย
มึงข้องอะไร
ใช่ มึงช่องไงเด้อฝากช่องแม่น้องเตอร์เด้อจ้ะ
ของแม่น้องตู้ในลูก
โอ้ยเบิ่งโฆษณาให้แน่ บอกป้าลุงหนูหาเบิ่งโฆษณาให้น้องต้าเด้อ
น้องต้นหายาหายน้องตาในลูก
โดย
ปิ้งปิ้งปิ้ง
โดยปิ่นบ่ไปไปสบายดีป้าจุกูทุกคนเด้อพี่น้องเลยเนาะโดยไปแล้ว